กลับมาเล่นตรงกลางไอ้ตรงสนามตรงนั้นกลับมาไอ้เจสมึงไม่บัฟอย่างนั้นแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยมันยังไม่จบเลย
ขยายกากินังกันจอย
ไม่ถ้ามึงเล่นอย่างเงี้ยแม่งตรงไหนก็ได้แม่งนิ่มโคตรนิ่มไอ้เหี้ย พูดผิดเฮ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูเคยบอกแล้วไม่ใช่หรอ ไอ้เซอร์ ไอ้ซีอยู่ป่ะ ซีไม่อยู่กูบอกแล้ว เลน
ครับพี่
แล้วมึงไม่กดอ่ะ
ไอ้ดีไม่อยู่พี่ดีไม่อยู่
ดีอยู่ป่ะดี
ดีอยู่ดีไม่ได้พี่
ผมกดตลอดนะ
ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
ครบมึงลงเลยมึงจะลงตรงไหนมึงก็ชนะเว้ยไอ้น้อง มึงเล่นสตินะไม่ติดเล่น
ไม่ถ้าลงต้องลงหมดนะถ้าลงต้องลงหมด
ลงเลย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 
ลำเลยลำเลย
มึงเล่นตรงกลางมึงโฮไว้ก่อน
ซ้ายสุด
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ซ้ายสุดกระบะกระบะ
นี่เป็นเรื่องการไหน
กักหลังกักหลัง
กลับบ้านเรากลับบ้านเรา
รอมึงรอฟังพี่เจ้าดิ
รอพาเจอเขาได้เขาเลยเล่นเลยเอาศพมันมาเข้าไป ไปล้มไปล้มหลังบ้านล้ม ไปล้มสอง
พี่ผมถึง
ไปล้มไปล้มไปล้ม
เฮ้ยไปล้ม ล้ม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 ไปเอาปืนนี้ไปเอาปืนนี้ไปเอาปืนนี้
ล้มซ้ายปืนล้มซ้ายปืนล้มซ้าย
เอามาปืนมาให้กูปืนล้มอีกปืนล้มอีก
ล้มซ้าย
มา พอไปไกลนะไปไกลนะ
ปืนล้ม
เอามา
เอาศพมาเอาศพมา
ล้มซ้ายกูกดไว้อยู่เฮ้ย
ถือไปถือไปพี่ยิงดิยิงดิยิงกลางดิยิงกลาง
ยิงกลางให้
ได้ยิงกลางได้ยิงกลางยิงกลาง
ปืนออกนะเกี่ยวปืนออกนะ
ปืนล้ม
เฮ้ยมาตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลาง
กลับมาเล่นตรงกลางดิเฮ้ยกูบอกมาโฟกัสตรงกลางไอ้เหี้ยเพื่อนหาย ล้มอีก ล้มอีก ล้ม
กลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลาง
เฮ้ยมันมาล้วงกูคนนึงมึงเห็นป่ะมันมาชุบเพื่อนมึงเอามาดิ ล้ม
พี่โดนยิงพี่ดีโดนยิงซ้ายซ้ายพี่ดีโดนพี่โดน
เอามาเดียวเอามาเดียวเอามาเดียว
แกหน่อยแกหน่อยพี่แกไอพี่ดีโดนซ้ำพี่ดีโดน
เฮ้ยระวังปืนปืน
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
เอาเดี๋ยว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 มึงเอามาดิปิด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 ดิ เฮ้ยกลับมาเล่นตรงกลางหน่อยไอ้เหี้ยเพื่อนหายเพื่อนหาย หลี
ให้ลูกพี่กักซ้ายให้ลูกพี่เขากักซ้ายเอาไง
ไปเอาไปเอาไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนเคลียร์ดันไป
มาดันหมดเลยมาหมดเลย
มึงมาไอ้เจ๊บอกแล้ว
มาหมดเลยมาหมดเลยเร็ว
ไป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 
ปืนล้ม มึงเอาเพื่อนดิมึงหลีให้หมด ล้ม
ปืนอยู่ชุบพี่ดีอยู่
ล้มอีก ล้มเฮ้ยมันหลีมันหลีมันหลีรีบหลี ล้ม ให้กันให้กูหน่อย
จุดไปเยอะจุดไปเยอะ
ยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
ล้ม
เกิดหมดเลย
ไอ้ดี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 เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเร็วเร็วไอ้เหี้ยมันเกิดหมดเลยเร็ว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 รีบรีรีบรีมึงมันเล่นบ้านมึงแล้ว
เคลียร์แล้วกลับบ้าน
กลับบ้านไปกลับบ้าน ไอ้เหี้ยเอ้ยกลับบ้านมันกลับบ้านมันตอนนี้ต้องกลับบ้านมันต้องกลับบ้านมัน ต้องกลับบ้านมันรีบเลยมาเล่นมาเล่นมาเล่นแพ็คมาเล่นแพ็คมาเล่นแพ็คไอ้เหี้ยตอนแรกมันหมดอยู่แล้วเว้ย
ไปล้มไปล้มไปล้มสายบ้านเราไปล้มสายบ้านเรา
ล้ม ล้ม เร็วเร็วเร็วรีบรีบเอามามากลับมากลับ
จูดี้ปืนเกิดปืนเกิดจูดี้
ปืนล้มปืนล้มปืนหลังล้มกลับมา
ตอนนี้ปืนตอนนี้ปืน
เอาดิพี่เดี๋ยวผมกัน
ล้มอีก
กลับมาเล่นด้วยกัน
กลับมาเล่นกลับมาเล่นตรงกลางกูว่ากลับมากลับบ้านมันกลับมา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 
กลับมากลับมา
กลับมากลับมา
ต่อถึงปัญญา
ปืนปืนปืนกูปืนอยู่กูปืนอยู่กู เร็วเร็วเคลียร์เคลียร์บ้านมันเคลียร์บ้านมันเคลียร์บ้านมันรีบกลับมาเล่นตรงกลางกลับมาเล่นตรงกลางมึงไหวแล้วมึงฟังกูกลับมาเล่นตรงกลางไอ้ตรงสนามตรงนั้นกลับมา กลับมา
กลับมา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 
เฮ้ยไอ้หัวแดงกลับมาดิ
กลับมากลับมา
เฮ้ยมึงใครอะไอ้
พี่ผมยิงจนกระสุนผมหมดแล้ว
เออไม่เป็นไรเติมไปเจอเติมไป กูเล่นได้กูเล่นได้มึงกือแล้วเอามากลับบ้านมัน บอกว่ามากลับบ้านมัน
จ่อยเหี้ยกินนาง
เอามันดิ
จ่อยเหี้ยไก่ควาย
เจอไอ้เฮ้ยมึงด่าทำไมอ่ะ
สวยสวยสวย
เฮ้ยกูบอกว่ามาเล่นตรงนี้มาคุมศพ
เพื่อนมาดึงมาดึงศพหน่อยมึงดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
เบรกให้
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาจับศพจับศพ
โอ้โหอะไรวะไอ้เหี้ย
พี่ต่อก่อนเอาพี่ต่อก่อน
โง่ชิบหายไอ้เหี้ย น่ะไม่มีดิเอ้า
มึงเฮ้ยกูเหรอมึงเฮ้ยกูเหรอมึงเฮ้ย
ตายตายตาย
เอาศพมาก่อน
กูเลยกูยิงจนแบบเนี้ย
ศพดีกันศพดีศพดี
กลับมาเหยียบศพเลย
ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ปืนมาหัวตายปืนปืนเอาปืนมาอยู่อย่างนี้อยู่รถอยู่รถเราอยู่รถเราอยู่รถเรา
ไม่
ทะลุไปทะลุไปทะลุไป
ดูศพ
ปืนอยู่ตรงสแตนปืนอยู่ตรงสแตนรอ
มันจะอ้อมมามันจะอ้อมมามีตัวหนึ่งอ้อมมาแล้วตรงอาผาดำ
ปืนล้มปืนล้มไปเอาปืนนี้ไปเอาปืนนี้ปืนล้ม เฮ้ยไปชุบเพื่อนคนนึงไปชุบเพื่อนคนนึงไปชุบเพื่อนคนนึง
ไปไปให้ไปให้
เอารถฟรี
ไปชุบเพื่อนหน่อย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 
ทะลุไปหาเพื่อนดิพี่กิต
ไปให้ไปให้
เฮ้ยกูบอกว่ามึงต้องมีเซนส์เว้ยไปเอาเพื่อนหน่อยเว้ยไอ้เหี้ยไม่เล่นอย่างนี้ดิไอ้เหี้ยเพื่อนนอนเหงา3 4 5 ศพ
เลยมึงทะลุไปเลย
ตามเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนหาย5 คน
ไม่ต้องห่วงแล้ว
ชุบเลยชุบเลยสวยสวยสวย
ไอ้เจสมึงไม่บัฟอย่างนั้นแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยมันยังไม่จบเลย
ขยายไอ้กะกินางไอ้กระจอก
ไอ้กะกินางไอ้ควายไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
มึงบอกเลยมึงก็บอกไปดิกูรอแก้กับมึงได้เรื่อยๆน้อง
จีนโตจีนโตจีนบึ้มบั้มโตจีน
ตัวจีลิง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 เลย
เอามาเอามาจูดี้โทษทีน้องเมื่อกี้พี่ว่าเราเล่นปืนเนี่ย
พี่ต๊อดเปิดยิงให้สวยพี่
อะไรนะน้อง
พี่
แล้วเมื่อกี้ปืนกูแม่งอย่างคมไอ้เหี้ย
ได้อีกไฟนะผมว่าได้อีกไฟนะ
แต่พี่ยิงพวกผมถึงตัวนะเมื่อกี้นะ
สวยสวยเวอร์มันไม่มึงกับพี่มันเข้าขากันไงมึงออกแก๊งมาเข้ากับพี่มา
เพื่อนไม่เกิดเพื่อนไม่เกิด
ไม่พี่ต๊อดขอเซ็ตกระสุนหน่อยเซ็ตกระสุน
ได้มาเอาดิ
เอาพี่มาเอาพี่
เจ้ามาเอาเจ้ามา แบ่งกันก็ได้มา
ไหนพี่คิมเอ้ยมาพี่มา
เจ๊อยู่ไหนเจ๊
เอาผ่านดำมา
ไปตมนี่อ่ะไปตมตรงนั้นเนี่ย
อีกไฟไหมพี่หรือว่าพอแล้ว
ถามดิอีกฝ่ายบ้าถามมาดิไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยเราฝ่ายนานเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเหลือ10เอ้ยเมื่อกี้10กว่าถามดิเอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่น่าทันพี่ไปรีบไม่น่าทันพี่หลังรีเถอะหลังรีเถอะ
เออไม่ต้องรีบหรอกหลังรีก็ได้บอกหลังรี
ต้องไหนพี่ต้องมองไหนต้องมองไหน
เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมเตเดียม
ได้แล้วนะพี่ได้แล้วนะ
ไอ้เหี้ยไฟแรกกลัวเป็นร้อยเลยไฟแรกกลัวเป็นร้อยอ่ะ
เอ้ยไอ้เจดเจดใครพูดอ่ะ
พี่จ๊าด
ใครนะ
พี่จ๊าดไม่ใช่ผม
เออไม่เป็นไรน้องเฮ้ยไม่มึงฟังกูก่อนแต่เมื่อกี้เราไม่เนียบนะเว้ยมึงเชื่อป่ะหลังบ้านเราไม่มีใครคุมเลยมึงแลกบ้านก็จริงเว้ยแต่ว่ามึงต้องมาไว้คนสองคนเว้ยเพราะกูไม่ล้มเลยมัน
ก็คือพี่บอกให้ทิ้งผมก็ทิ้งเลยผมมาเลย
ไม่มันทิ้งได้ตรงนั้นน่ะแต่ไม่เป็นไรสวยแล้วแต่ขอเนียบกว่านี้เว้ย
ไม่เอาตอนแรกเลยนะผมบอกปืนซ้ายผมกดไป 4-5 นัดอะปืนซ้ายอะมันดันมาปืนมันล้ม
อ่ะปืนซ้ายไม่เป็นไรกูแก้ให้แล้วไม่เมื่อกี้ไม่จูดี้มันล้มก็จริงแต่ว่ามันมีคนไปล้วงสองคนแล้วไงฟังกูลงได้ลงเลยลงเลยลงเลย
ลงเลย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 ตื่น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 
ค่อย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 โฮกันไว้
เฮ้ยเล่นเหมือนเดิมนะเล่น
หลังรถนะต่อศพมานะต่อศพมานะต่อ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอรับรอรับเข้าไปข้างหน้าหน่อย
ใกล้รถนะอย่ากักศพใกล้รถนะ
ต่อศพมานะต่อศพมานะ
ตื่นตื่น
รับมารับเลยรับเลยรับเลย
เล่นไปมึงเล่นไปมึงเล่นตรงกลางเนี่ยมันอ้อมสายปืนล้มเอ้ยไม่ล้มปืนฝั่งซ้ายปืนล้มปืนล้มซ้ายปืนล้มซ้าย
ใครอุ้มกลับมาไอ้นี่ใครดึงมาใครดึงมา
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มเฮ้ยมึงกลับมาเล่นตรงกลางมึงกลับมาเล่นตรงกลางแถวบ้านมึงกลับมาเล่นบ้านมึงกลับมาเล่นบ้านได้
ด้วยศพเขาไปด้วยศพเขาไปด้วย
เฮียไหมสัตว์
คุยอะไรสัตว์
เยอะได้วอเยอะ
คุยอะไรเหี้ยคุยอะไรคุยอะไร
กูปืนอยู่กู
ไม่วอเยอะไม่วอเยอะ
พี่จุกชุลาพี่
มึงกลับมาดิมึงเอาศพมันมามึงเอาศพมันมา
นี่ปืนซ้ายศพปืนมาศพปืนก่อนเอาศพปืนก่อน
มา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 ปล่อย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 
เอาศพมาเอาศพมา
กลับไปเล่นตรงกลางกลับไปเล่นกับเพื่อนดิ
พี่เอา
กลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนเอามันไป
ยืนเยอะมึงหาเพื่อน
ศพมาหลังรถอีกทีนึง
ศพมาดึงศพมา
เล่นศพไปเลย
เฮ้ยมึงกลับไปเล่นตรงบ้านดิปืนอ่ะปืนอ่ะปืนไอ้นี่ดิกลับไปเล่นปืนซ้ายดิกลับไปแก้ปืนซ้ายให้พี่
ถีบไว้หน่อยถีบเพื่อนหน่อย
ไอ้จุกไอ้จุกมึงมืออะไรไอ้จุก ไอ้จุกเหม่อไอ้เหี้ย
ปืนมาซ้ายปืน
พี่เอาศพมาทึกกว่านี้พี่
เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาศพไปเอาศพไป
ไปก่อนอย่าเล่นเอาศพไปก่อนอย่าเล่น
เฮ้ยเอาศพเอาไม่ฟังกูมึงกลับมาเหยียบบ้านได้แล้วมึงกลับมาเหยียบบ้านได้แล้วเพื่อน
มีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
กลับมาบ้านกลับมาบ้านเฮ้ยตรงเฮ้ยสองสามคนนั้นนะกลับมาบ้านดิฝั่งซ้ายอ่ะ
ลองไปลองไป
สวยสวยยิงปืนยิงปืน
สวยคือแล้ว24คนแล้วน้องเอาศพกักศพดีๆมาค้ำศพมาค้ำศพ
มาค้ำศพเลยมาค้ำศพเลย
มา มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ย
หวยกากชิบหาย
ไอ้ปืนเนินมาคุมเนินมาคุมเนินตา
เหี้ยไอ้เปรตควายไอ้สตีนนี่เหี้ยไอ้ควายมีบทชิบหายเหี้ย
มือนี้มันทะลุขวามือไปเพื่อน
ไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควายไอ้เหี้ยโดนเทียมดาราควายกระจอก
มันหมดมันหมด
มือ
ไอ้เหี้ย
ทะลุมาสอบมันทะลุมาสอบ
เล่นเลยเล่นเลย หลังบ้าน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 น้อง
กัดดาวลูกให้กูกัดดาวลูกให้กูกัดดาวลูกให้มึง
กลับไปเล่นที่บ้านฟังกูกลับไปเล่นที่บ้านดิ
เฮ้ยกูสั่งอะไรไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยกูบอกมาบ้าน
เดินซ้ายเหลือปืนตัวเดียวนะ
ตายหมดยังหลังบ้านพูดดิมึงพูดดิมันมืดเว้ย
ได้แล้วบับได้แล้ว
เพื่อนหลังรถไฟนะเพื่อนหลังรถไฟมันไปหนองปลานะ
บับได้
ปืนล่วง
คือตอนเรามี25คนแล้วน้อง
กลับมาเลยก็ได้นะกลับมาเลยก็ได้นะ
ไม่มึงกลับมา กลับมาเลยกลับมาเลยมึงฆ่าปืนเดี๋ยวกูเองกูเองกูกลับมาเองปืนอะไอ้เหี้ย
ที่เหลือมันอยู่ข้างบนแล้วนี่เห็นป่ะมันวิ่งกับเพื่อนอยู่
ปล่อยเลยปล่อยโสเลยไอ้เหี้ย
ผมอยู่เนี้ยไม่ไปนะไม่ไปนะกลับ
กูขอซ้ำได้ป่ะไอ้ยมึงกดปืนอยู่ป่ะมึงกดปืนขอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกดดิมันกดเลย
ไอ้เล่นแค่ตรงตาตอสพอแล้วมึงไม่ต้องไปตามไปแล้วใครไว้หลังข้างบนอ่ะ
ตบเลยพี่
ตายแล้ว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 
เอาลูกพี่เอาปืนไปถือหน่อย นี่ครับปืน ตายแล้วข้างบนตาย
ไปก็กินนัง
ไหนไหมไปถามคน
เพื่อนอยู่บนเขาขวามือบนเนาะ
ครบแล้ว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 
พี่เราด่านัวเกิน
สวยสวย
จัดเล่นกันดีมาก
ไฟลงปืนได้
ไปมึงเล่นอย่างเนี้ยเลยเหี้ยไม่ถ้ามึงเล่นอย่างเงี้ยแม่งตรงไหนก็ได้แม่งนิ่มโคตรนิ่มไอ้เหี้ย
พี่กินนังไอ้สัตว์จอก
เฮ้ยวิดอยู่ไหนเดวิดอยู่ไหน
ไอเซอร์อยู่ไหนอะ
ปืนสวยมาก
นี่วาสนาโดนแล้ววาสนาโดนแล้วเหรอ
เอามา
เล่นไหนต่อ
ลงปืนได้อีกแล้วนะ
ช่วยมันดิ
ปืนเขาไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ยพี่ต๊อดขอกระสุนหน่อย
เข้าแล้วรบกวนไม่บัฟต่อนะ ครับได้ครับได้
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปบัฟต่ออย่าไปบัฟต่อ
นะเรื่องหน่วยบ้าน
ไม่
แล้วนะ
ไม่ถ้าเขากดวอลมึงไม่ต้องบัฟต่อเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนปรับแพ้ใครเอากระสุนถามเลยที่ไหนก็ได้
เบลบนเบลบน
เบลบนก็มาว่ะ
ไป
อ๋อไม่ใช่เอากระสุนเหรอกระสุนเหรอ
กระสุนพี่เอากระสุน
เอางั้นมาขึ้นมาบนเขาที่ดูไฟเมื่อกี้มารวมตรงกลางหันนะ
โอเค
มารวมกลางหันก็ได้ก็รวมกลางหันเลย
โอเค man alright
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ถ้าพี่อยู่ปืนขวาได้มึงแก้มึงต้องไปทางซ้ายนะน้องโอเคป่ะ
โอเคไม่ผม
เพราะเจอมาเล่นตรงกลางไงสวยสวยสวยเวอร์สวยมาก
คือบอดด้วยมันเคส
สวยมาก
สวยว่ะสวยว่ะ
ปืนมันโดนผมกด2ตัวเลยตอนเริ่มมา
ตอนไฟปืน
ปืน
พี่ดีพี่โหดเกินพี่
พี่ตอน
พี่วิ่งผ่านผมเยอะเลยอ่ะตรงใต้เขาอ่ะ